สวัสดีค่ะ ก่อนหน้านี้ดิฉันมีปัญหาด้านสุขภาพเกี่ยวกับเลือดนะคะ ระบบเลือดไม่ดีแล้ว ซี ดี โฟร์ ต่ำค่ะ ซี ดี โฟร์ ต่ำเหลือแค่ร้อยกว่า สองร้อยกว่าค่ะ เอ่อ ทานยาหมอที่โรงพยาบาลแล้วก็ ซี ดี โฟร์ ไม่เพิ่มขึ้นเลยค่ะ ไม่ดีขึ้นเลยค่ะ แล้วก็ทำให้นอนไม่หลับ แล้วก็เครียดด้วยค่ะ ทานอาหารไม่ค่อยได้ แล้วก็ไม่ค่อยมีแรงอ่อนเพลียค่ะ แล้วก็เอ่อ มันจะทำให้มีโรคแทรกซ้อนนะคะ เป็นต่อมน้ำเหลืองที่คอขึ้นสี่จุดนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นรอยแผลเป็นนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้อีกค่ะ ตั้งแต่รู้จักเจลสีเขียวนี้นะคะ พอทานแล้วรู้สึกดีขึ้นเลยค่ะ รู้สึกได้เลยค่ะ ประทับใจมากค่ะ ผิวพรรณผ่องใสดีขึ้น นอนหลับดีขึ้น ทานอาหารได้มากขึ้น มีเรี่ยวมีแรงดีค่ะ แล้วก็สุขภาพร่างกายตอนนี้ก็คือแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็เดือนที่แล้ว ซี ดี โฟร์ อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ แล้วเดือนนี้ไปตรวจมาแล้วค่ะ ซี ดี โฟร์ ขึ้นมา ห้าร้อยสิบเอ็ด เลยค่ะ ดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็เอ่ออยากจะขอแนะนำ ให้ทุกคนที่มีปัญหาด้านสุขภาพหันมาทานเจลนะคะ ขอขอบคุณทีมงานที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ ที่ทำให้ดิฉันได้รู้จักยูมิแล้วก็ได้ทานยูมิมา เอ่อทำให้สุขภาพร่างกายตอนนี้แข็งแรงมากขึ้นเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ